เก็บเอาเลยค่ะ ใช่ เก็บเอาไปให้อะไรกินคะ หอยเหรอ หอยของใคร
มันเจ็บ
นาเพิ่นไถไว้แล้วจ้าพี่น้อง เตรียมสิโยนจ้ะนี่จ้ะ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาจ้ะ เสียงกบ เสียงนก เสียงเขียดฮ้องจ้ะ นี่จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บสิพามาเก็บยอดผักบุ้งเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปเก็บกันเลยจ้า เก็บอยู่นำขอบสระนี่เด้อจ้า มาเก็บผักบุ้งกันจ้าพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆจ้ะ นี่จ้ะ ผักบุ้งธรรมชาติ ผักบุ้งนา นี่จ้ะ มาเก็บผักบุ้งเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่ยอดงามงามจ้ามีแต่ยอดใหญ่ๆผักบุ้งนา เอาไปกินกับตำบักหุ่งเอาไปผัดก็ได้จ้ะ อยู่ข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวมาเก็บค่ะ
ต้องให้
มีแต่ยอดงามๆจ้ะ เอากระตาหน่อยมาใส่น้ำจ้ะนี่จ้ะ มาได้จ้า มาเก็บนำกันจ้า ผักบุ้งนา ผักบุ้งนาจ้า เอาไปกินกับตำบักหุ่ง เอาไปผัดก็ได้เด้อจ้านี่จ้า เอาไปลวกกินกับป่น ได้เบิดจ้า ปลอดสารพิษจ้านี่ ผักบุ้งเกิดตามธรรมชาติปลอดสารพิษ
วิตะขาบ
อุ้ยอย่าไปใกล้มันเด้อ มันตอดมือเด้อ เต็มตาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไปจ้าบัดนี้เมือจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อาจะเอาไปทำให้อะไรคะผักบุ้ง
เอาไปให้ เอาไปให้หอย